ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
เผชิญหน้ากันแล้วค่ะ เปิดคลิป BHQ บุกเข้าชายแดนครั้งแรก ทหารไทยเข้าชนทันที หวิดได้เก็บศพหน่วยอารักขาฮุนเซน เป็นครั้งแรกที่หน่วย BHQ บุกเข้ามาถึงชายแดนแนวรั้วลวดหนามไทยค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เผชิญหน้ากับทหารไทย เชื่อว่าน่าจะเป็นการส่งหน่วย BHQ ลงชายแดนเพื่อพร้อมรบแล้ว เรียกได้ว่าในขณะนี้แม้บรรยากาศภายนอกจะดูสงบไม่มีอะไรตึงเครียดนะคะ แต่ก็บอกเลยว่าทหารชายแดนทุกคนรู้ดีค่ะว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น เขมรเตรียมความพร้อมรบมาตลอดระยะเวลาที่มีประกาศหยุดยิง เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 68 จนมาถึงลงนามสันติภาพไทยกัมพูชา เมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา จนมาถึงตอนนี้ที่ระงับสัญญาการลงนามฉบับดังกล่าวแล้ว เพราะเขมรไม่เคยที่จะหยุดพยายามยั่วยุค่ะ มีการเติมกำลังแล้วก็หาทางลอบกัดไทยอยู่ตลอดเวลา และเมื่อสัญญาสันติภาพถูกระงับลง เขมรก็ได้ทีนำกำลังพลจำนวนมากเข้ามาพื้นที่ชายแดน รวมถึงอาวุธหนักที่อ้างว่าถอนออกไปสู่ฐานที่ตั้ง ก็กลับเข้ามาบริเวณชายแดนอย่างรวดเร็ว เหมือนว่าแค่เอาไปจอดไว้ในป่าข้างชายแดนแล้วก็ลากออกมาได้ทันที และยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะว่ากัมพูชาพร้อมจะบุกแน่นอน เห็นทีจะเป็นเรื่องของ BHQ โผล่เข้ามาในพื้นที่ชายแดนไทยเป็นครั้งแรกค่ะ โดยมีการเผชิญหน้ากับทางทหารไทย ซึ่งภายในคลิปจะได้เห็นชัดค่ะว่าทั้งสองฝั่งนั้นตะโกนคุยกัน จนกระทั่งมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่ทหาร BHQ เนี่ยพยายามจะบอกให้ทหารไทยเดินมาหาค่ะ ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยยังไม่มีการตรวจวัตถุระเบิดอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าหากตรวจแล้วน่าจะมีการล้อมรั้วเข้าไป การที่ BHQ ไม่กล้าเดินเข้ามา แล้วก็พยายามบอกให้ฝ่ายไทยเดินเข้าไปเนี่ยชัดเจนนะคะว่าอาจจะเล่นไม่ซื่อหวังจะให้ไทยเดินเข้าไปเหยียบระเบิดค่ะ แล้วอ้างว่าไทยบุกรุกชัดเจน ลองไปดูคลิปกันค่ะ
อยู่มาตอบ
มันบอกว่าให้เราถอยอย่างเดียว เจ๊เต้ขมาเธอฟลอนขมา
ให้บอกให้ไปคุยกับนายว่านายเราคุยกันแล้วนายเรา
อ๋อแต่ยัยฟังเมียขมายัยเอ้ย
เกี่ยวทำในเขตเรา
ผมขมาเธอพลอนเป็นในไทยเด้อ มันให้ไปพูดตรงนั้นครับ
บอกว่าเดี๋ยวเราจะทำแค่ตรงนั้น
ทำให้ตรงนั้น
เราจะทำตรงนั้น
แต่ขมาเธอแต่บนฉันเธอแต่ตร
โอเค
มันให้ไปคุยตรงนั้นครับ
ฮะ
มันให้ไปคุยตรงนั้นครับคุยที่
ไม่คุย
คุยทำ
ตรงนั้นไม่ได้ยินบอกคุยตรงนี้
คุยตรงนี้ยายแตรยายแตรไอ้น้องยายแนมลือเต้
โอเค บอกมันน่ะเราจะทำแค่ตรงนั้นไม่คุยแล้ว
แต่ขมาเธอแต่ตร
ให้ไปคุยกับเจ้านายเอา
ตัวใหญ่พงมี
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด